พี่ครับ
ครับเอ้า <laughs> วันนี้มามุกไหนเล่นไทม์อะไรเม้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะเหนื่อยเหนื่อย test ทั้งวันเลย
โอ้โหเอามา
เลิกแล้วได้ไหมพอ
ยัง <laughs> เดี๋ยวสิ
ยังมีความต้องการอยู่ว่างั้นโอเค
ถูกต้อง
โอ้ยนึกว่าใครเขาจะมาอยากได้แล้ว
นี่
นะ
ทีแดดถึงงานวันนี้
สีฟ้าวันนี้
ใช่
โทนฟ้า
ใช่
ACUSTIKA
กล้า
นะครับ ก็เป็นซิงเกิล DVD ใน ลายทับที่จัดมานะฮะจากดำริพัฒนา
ใช่ ครับ
นะครับก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกัน
สักครู่เดียวครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนู นะก็เราก็ยังคงอยู่กับเรื่องของ
เพ่งพิษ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 
กองทัพซิงเกิล DVD
ใช่นะฮะ
ครับ
โอ้ยทดสอบท่านเหนื่อยเลย
<laughs>
<laughs> นะครับก็วันนี้นะฮะก็มาถึงคิวของทาง
อะคูสติก้า
ค่าย ACUSTIKA นะฮะ
ครับ
ค่ายนี้จริงๆผมรู้จักครั้งแรกเนี่ย กับ Product ที่เป็น DSP นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่นำ
ใช่
DSP เข้ามาสู่ตลาด
ที่ ในเมืองไทยเป็น
ในเมืองไทยจนแบบเป็นที่นิยมแพร่หลาย
ใช่
คือก่อนหน้านี้ DSP มีแต่ว่ามันกลายเป็น DSP ที่
เป็นตลาดบน
ราคาเอื้อมไม่ถึง
แพงใช่แพงมากแพงมาก
แทบจะทุกยี่ห้อดังๆในโลกเลยนะฮะ
ครับ
ทำมาคือตัวละ 30,000 40,000 50,000 ยันเป็นแสนนะฮะก็เลยทำให้
40,000 50,000 ประมาณนั้น
DSP เนี่ย
ไม่โต
เหมือนแบบเข้าถึงยาก
ใช่
ค่ายนี้เป็นค่ายแรกที่ผมประทับใจว่าทำให้
ครับ
DSP ลงมาถึงผู้บริโภคได้
ครับถ้าท่านยังจำกันได้
จำได้ว่า หมื่นต้น
ตอนกับรุ่น DSP1 ตอนแรก่
ๆใช ใช่ใช่แล้วเขาขายเยอะมากต้องบอกว่าขายผมว่าเผลอๆขายไปเป็นหมื่นตัว
ถูก เป็นหมื่นตัว ใช่
นะฮะในไทยนะเฉพาะในไทย
ผมจำได้ว่าช่วงที่ DSP1 เข้ามาเนี่ยเขย่าตลาด
แน่นอน
เพราะว่าจากที่ต้องเคยจ่ายที่
แล้ว
4-5 หมื่นมาเหลือแค่หมื่นต้นๆนี่ เป็นเรื่องเลยนะ
มันทำให้ชุด system เครื่องเสียงที่มี DSP แล้วเนี่ย
ใช่
จากเดิมที่ต้องแตะแสน
ใช่
กลายเป็น 2-3 หมื่นบาทก็ทำได้แล้วนะฮะนี่คือความโดดเด่นของ
ใช่ นั่นแหละ
ACUSTIKA นะฮะมาตลอดแต่
ใช่ แล้วก็ยังเป็นดาวค้างฟ้าเพราะว่าพอมี1เขาก็ออก DSP 2 หรือ DSP 2 และ
ใช่ใช่
DSP 3
ใช่แต่วันนี้เรา
นะ
เอาตัว
มาคุยเรื่องของ
ย่อมเยาซึ่งเป็นซิงเกิล
อ่า
DVD นะฮะในลายของ
ครับ
ACUSTIKA มาให้ชมกัน
อืม
อันนี้เป็นชื่อรุ่นเลยนะครับพี่ของเขาจะต้องขึ้นด้วย
AK
AK ใช่ไหมฮะ
AK
AK
DVD A3B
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 อ๋อไม่ใช่ A380 นะ
ไม่ใช่ A380 อยู่บนฟ้า
อ๋อ Airbus อันนี้ A3B นะครับเป็นรุ่น
3B
A3B
A3B
ซึ่งก็ถือว่าราคาย่อม
ย่อมเยา
เยามากๆต้องบอกว่าถูกมากๆและตัวนี้ที่จุดเด่นเท่าที่เห็นก็คือกำลังขับขนาด
ใช่ ครับ อืม
60 วัตต์คูณ 4 นะครับซึ่ง
วัตต์คูณ4
มาถึงเนี่ยวัตต์ระดับนี้ก็คือสบายแล้วขับลำโพงแยกชิ้นที่คุณภาพค่อนข้างสูงได้ละความไวต่ำหน่อยก็ยังได้นะ
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าไม่เน้นฟังดังระเบิดระเบ้อนี่ก็เหลือๆเลยไม่ต้องไปเพิ่มแอม
ใช่ใช่หรือว่า บางคนเอาไปขับลำโพงหน้าแล้วลำโพงหลังเป็น6x9หรือว่าพวกกลุ่มกระบะที่แบบอยากเอาไปใช้กับ6x9ข้างหลังนี่ก็ใช้ได้เลยไม่ต้องไปมีแอมก็ได้ตอบโจทย์แล้วประหยัด
อืม ครับ ตอบโจทย์ประหยัดด้วย ใช่
ประหยัดมากเดี๋ยวนี้6x9คู่หลักร้อยมั้ง
ประมาณนั้นอ่ะ
แล้วก็ประกบกับ ตัวนี้เนี่ยรวมๆแล้วผมว่าสัก 2-3 พันบาทก็
<laughs> จบแล้วฟังเพลงได้ดูหนังได้เออ
สบายแล้วฟังได้ทุกสิ่ง นะฮะไปซื้อจอเพิ่มมาสักตัวที่แปะข้างบนก็เสียบ
นะ ครับ
เอาภาพออกจากตัวนี้ไปขึ้นจอ
จากช่องต่อ AV out
จอเดี๋ยวนี้ก็ถูกจอแบบถ้าเป็นจอเปล่าๆแบบ plain monitor เลยเนี่ย
อืม
1,000 กว่าบาท ซื้อได้แล้วนะครับ
ใช่ นะฮะ
ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเท่าที่พูดมา 5,000 เอาอยู่ทั้งชุดเลย
อืมสบายเลย
<laughs> เครื่องเล่น DVD มีจอตัวหนึ่งลำโพงหน้าหลังนี่
ครับ ครับ
ทำได้แล้วนะครับสำหรับกลุ่มที่ต้องการราคาประหยัดและคุณภาพเสียงถือว่าฟังได้นะครับ
ฮะ ฟังได้
มีเบสใช้ได้เลยนะครับ
อืม
ก็กำลังขับ 60 วัตต์อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอันก็คือเป็น USB Charger
Breeze Charger
นอกจาก USB จะเป็นเล่น
เล่น
ไฟล์เพลงไฟล์หนังได้แล้วเนี่ย
ไฟล์เพลงไฟล์หนังได้แล้ว
ยัง charger ได้ด้วยนะครับ
นะเพราะนั้นท่านชาร์จพวกสมาร์ทโฟนอะไรของท่านได้เลย
ใช่ใช่ใช่
สะดวกสะดวกสะดวก
อันนี้ใน USB นี้สามารถเล่นอะไรได้บ้างครับพี่จากสเปคที่เขาบอกมาเท่าที่ผมเห็น
ครับ ก็เพลงก็จะเป็น
WMA
MP3
AAC MP3 JPEG ก็ถ้าเป็นเล่นได้ก็คือ JPEG เป็นเล่นไฟล์หนังได้นะครับ
อ่า อ่า ใช่ ครับภาพยนตร์ก็เป็น DVD format DVD MPEG 2 อะไรพวกเนี้ยเล่นได้นะครับ
แล้วเขาจะมีอะไรมี Electronic Preset Equalizer มาให้ก็คือเป็นกึ่งๆว่าแบบว่า
ใช่
DSP สำเร็จรูปจะมีให้เลือกเป็น
ใช่
EQ ว่า Pop Rock Classic
ล็อก คลาสสิก
นะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยที่หน้าจอนะครับแล้วก็
ใช่ ครับแล้วก็กลไกขับเคลื่อนแผ่นมีระบบป้องกันแรงสั่นสะเทือน
อ๋อนี้มีแผ่นนะ
มีแผ่นยังเล่นแผ่น
อ๋อใช่สิ DVD ก็มีแผ่นผมก็เริ่มมึนละมึนละ
ยังเล่นแผ่นอยู่ นะฮะ
ทดสอบเยอะจนมึนละอันนี้โอเคมีสล็อต
<laughs> ก็มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือน ช่องต่อ USB มีหน้าต่างนะ มี Windows ปิด
หน้าต่างเปิดมาก็จะมีUSB
ปั๊บ
ช่องหนึ่งกับ SD card อีกช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่งสะดวก
นะครับ AUX อยู่ด้านหน้านะครับ มี AUX in อยู่ด้านหน้าเสียบจากโทรศัพท์ปุ๊บเสียงเข้ามาได้เลย
ใช่
หรือว่า
ครับ
จะเล่นผ่าน BLUETOOTH
เขามี BLUETOOTH ให้รุ่นนี้
นะครับก็ connect BLUETOOTH ได้ซึ่งเป็น BLUETOOTH ซึ่งใช้โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ฟังเพลงได้ด้วยนะครับ
ได้ด้วย ก็เรียกว่าครบเครื่อง แล้วก็แน่นอนด้านหลังคุณภควัตหันให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ดูด้านบนดูด้านบนก่อนก็ได้อันนี้ดูด้านบน
ด้านบนอันนี้ก็เป็น
มีน็อต 2ตัวนะครับอย่าลืม
<laughs> อย่าลืม
นะครับตอนติดตั้งต้องถอดออกนะครับไม่งั้น CD ก็ยัดเข้าไม่ได้นะครับก็จะไม่โหลดอันนี้เขาป้องกันการ
ไม่งั้นจะเล่นแผ่นไม่ได้ อันนี้ก็คือตัวป้องกัน
สั่นสะเทือนตัว
เทือน ครับ
วงจรไอ้ตัวกรุ๊ป
ไม่ให้หัวอ่านมันพัง
mechanic ที่มันมีเขาเรียกว่า suspend ตัวโช้คอัพนะฮะ
ตัว ESP ตัวโชคอัพนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่แผ่นระบายความร้อน นี่
อันนี้จะเป็น pre out 1 2 3 4 นะครับแล้วก็เป็นวิดีโอ out 2 ชุด
4ฮะมี วิดีโอเอา ครับ
นะครับจะไปหมอนซ้ายหมอนขวาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
นั่นแหละก็สบายเลย
อย่าใช้หมอนเยอะนะฮะ
<laughs> นะ
นะครับ
นี่แม่แผ่นระบายความร้อนนี้ชอบ60 วัตต์นี่ก็ต้องระบายให้เต็มที่หน่อย
นะฮะตัวนี้ก็ดีหน้าตาเรียบๆนะครับดูง่ายๆเรียบๆราคาไม่แพงนะฮะ
นะฮะ ครับ แล้วก็โน่น
รีโมทก็โอเคมาตรฐานมีรีโมทให้มานะครับ control ง่าย
อุปกรณ์มาตรฐาน ใช่รูปร่างหน้าตาใช้ไร
ครับ
ครับก็ถือว่าเป็น ซิงเกิล DVD ที่มีความคุ้มค่าในสนราคาที่ย่อมเยา
ครับผม
สนใจทำไง
นู่นดำริพัฒนานะครับโทรหากันเอาเอง
โทรหาเบอร์ นั่นแหละ
หาเบอร์กันเอาเองเดี๋ยวเราให้มั้ง
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราก็ขึ้นโชว์ให้นะครับ
นั่นแหละ
แหมจะให้ผู้ชมไปหาเอาเองได้ไง
ใช่
นะฮะ
นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ